สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านมื้อนี้เขาป่าหาเห็ดกับยายแตนนะจ๊ะสาวกาฬสินธุ์พ่อ นี่จ้ะ เก็บได้แน่จักหน่อยแล้วแหละแต่ว่าก็อยากถ่ายคลิปนะคะ นี่ เดี๋ยว นี่ค่ะคุณยายสอนก็ เก็บงุบงับงุบงับอยู่พุ่น <laughs> นะคะ
ดีค่ะ
ยายสอนสวัสดีค่ะว่าซั่น เก็บพี่น้องเก็บ เห็ดเยอะๆเยอะๆเก็บเอาเลยนะคะ อันนี้ขาบ่ยาวปานใดเนาะยายสอน ขาจากสั่น เออย่างขาสั่น ขาเหียนคือยายสอนแหละพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะโอ้ยหัวเสียบซะเนาะข่อยอึดอึดอึด อยู่ในหลุมพุ่นจ้ะ โอ้ยซุมนี้มันจะเฒ่าแล้วนี่ เฒ่าแล้ว อุ้ย
โอ้ยเก็บอยู่หม้องเดียวก็สิเป็นถัง
เออจังว่าข่อยว่าจะฟ้าวเต็มเฮาสิไปหม่องใหม่อยู่ เห็นบ่ข่อยถึงบอกเจ้าว่า บ่อยากเอามาได้สี่ถังนี่ใจข่อย ข่อยฮู้อยู่ว่าเห็ดมันหลายอยู่ดอก ลงมาทางนี่ พุ่นนะเห็นบ่มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องเห็นบ่ เห็ดสวยๆเลยจ้าเก็บเอาเก็บเอาเลยพุ่นนะ ไปตัดคาบ้านคือเก่าจ้ะ
ป่าใหม่เพิ่นนี่ดอกใหญ่เนาะ
อืม
บ่ต้องไปแย่งกับไผ
โอ้ยปลาใหม่อะไรไอ้ใส่ไล่กว่าเก่าข่อยยังว่าอยู่นั่นเด้ ผู้ใดอยากเอาปลาเก่าก็เอาไปโหลดซั่นดอกข่อยบ่ไปยุ่งกับคนดอกซั่นดอก ปลาใหม่นี่ทั้งเห็ดเหลืองเห็ดดำเนาะยายสอน อลังการสุดๆเลย เออหมู่กับมือนั่นเอามาเก้าถังอ่ะเห็นบ่ทั้งถุงทั้งถังอ่ะ แล้วโลดแต่2-3 ปีที่แล้วพุ่น ตั้งแต่คนเริ่มเข้ามาคักๆพุ่น พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่เห็นเห็ดบ่พุ่นน่ะ เฮ้ย สุดยอดสุดยอดเนาะยายสอนมีแต่ดอกงามๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวขาคือคนเก็บนี่
<laughs> เอาแตะบาขาแข็งเด้อเธอ
อืม อยู่ในยามอดที่ขาว่าซั่น
เออ นี่เห็นนะเธออาจจะข้อแข็ง แต่เห็ดฉันน่ะขาแข็ง <laughs> เธอมันข้อแข็งเพราะเธอมันรุ่นอลูมิเนียมปาดบ่เข้าแล้ว <laughs> แต่เห็ดฉันเนี่ยมันขาแข็ง ขาแข็งปกปรกเห็นไหม ยายสอนสุดยอดเลยยายสอนได้มาเก็บเห็ดป่าใหม่งามกว่าป่าเก่าเห็นปะ
อุ้ยโพดโพดอะพี่น้องเลย
พ่อใหญ่ยังงึดข่อยเลยป้าดมึงนี่เนาะว่าซั่นย่างเข้าป่าใดมึงก็ได้เห็ดพ่อใหญ่ว่า เออเออ มึงย่างไปป่าใดมึงก็ได้เห็ดกูยอมมึงแล้วยังไปโทรไปบอกน้องเราอยู่
เอาดอกน้อยไว้ให้เขาเบิ่ง
โทรไปบอกน้องว่าข่อยน่ะเข้าป่าใดก็ได้เห็ดว่าซั่น
สุดยอด สายตาพ่อ
เออเออยอมแพ้เล่นวะ
สายตาดี
บ่ได้ดอกข่อยสายตาข่อยเหี่ยวกระสูข่อยบ่ได้ดอกลืมกดวิดีโอยายสอน เว้าจนแล้ว
โอ้จนเสร็จ
ข่อยก็ได้นะ เทศไทยเอ้ยลืมกดวิดีโอ เฮ็ดเวิ้งบักใหญ่เก็บจนแล้ว เว้าอยู่กับอันพี่น้องมับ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 อยู่ บัดโง่มาเบิ่งเอาบ่ได้กดวิดีโอ เก็บใส่ถังยายสอนนำกัน ว่าหยังล่ะถังข่อยเดี๋ยวมันสิเต็ม <laughs> น้องเฮ็ดเหลืองจ้ะ <laughs> พ่ออีกอยู่กลุ่มหนึ่งนะยายสอนไต่กันลงไป มีปะปลายมีปะปลายยายสอนว่า ยายสอนเราเป็นคน ไทยดั้งเดิม <laughs> แล้วว่าปะปลายว่าซั่น นี่จ้ะ เดี๋ยวไปอีก นี่จ้ะ เห็ดเหลือง มีปะปลายว่าซั่นพี่น้อง ซุ่มได้ไปอันสองมือสามมือหลายๆนั่นขายหมดแล้วจ้ะ เรียบร้อยดี เรียบร้อยโรงเรียนฝรั่งดีเนาะยายสอน ขายหมดซุมือเห็ดเหลืองนี่บ่ต้องห่วงจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ จ้ะพี่น้อง หมู่บักใหญ่จ้ะ โอ้ยดอกน้อยก็มี อยู่ในโศกหิน จ้ะ อยู่นี่อยู่นี่
ถนนมาสองดอก
พุ่นน่ะเห็นบ่หมู่บักใหญ่เห็นบ่ หมู่บักใหญ่นี่เห็นบ่พุ่น
ย่างนำถนนเมื่อกี้มันก็ออก
เออมันออกมันออกขึ้นไปฮอดเทิงพุ่นละ ถอดโลดมันฮ้อน นี่จ้ะ โอ้ยขี้มูกไหลพี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆเออ สาวกาฬสินธุ์วัดมาแล้วบัดนี้จังหวัดมาแล้วเหลือแต่อำเภอ โอ้ยดอกนี้เน่าแล้วพี่น้องบ่เอาดอก เห็ดมันเริ่มเน่าแล้วมันถูกฝนเนาะยายสอน
ไม่พอกลางถนนสองดอกก็สิเน่า
เออ หยิบมาบ่
เฮ็ดมาอยู่
เดี๋ยว เอาซึมผีกัน
โอ้ยเห็นบ่ล่ะ
นี่จ้ะพี่น้อง จนมันสิเฒ่าแล้วโอ้ย มันก็สิเฒ่าไวเถอะวะ นี่ มันเปียกน้ำจ้ะเปียกฝน ตากเอา ตากแห้งกลับเมืองไทยนะจ้ะพี่น้อง เห็ดเหลือง นี่ค่ะ กลุ่มสวยๆสวยๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยลมแห้งเนาะยายสอน จ้ะพี่น้องสองดอก ลมแห้งแห้งมื้อนี้ ใครแน่มีหมู่มามื้อนี้คันมาผู้เดียวสิย้านได้เด้อนี่ ลมเป็นตาย้านโพด ว้าดอกน้อยก็ยังเต็มเลยพี่น้องกำลัง ตั้งเข่าพุ่นน่ะดอกน้อย หลาย โอ้ยหวัดกินขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ ขออภัยหลายๆหวัดกิน นี่จ้ะ โอ้ย ขาด จ้ะ นี่พี่น้อง ดอกงามๆ ใหญ่ๆ งามๆ ขึ้นนะ จ้ะ จ้ะพี่น้อง ซุมหนึ่ง กวาง กวางเหยียบ บ่แม่นคนดอกกวาง เพราะว่ากวางมันย่างอยู่แถวนี้ จ้ะ อึด แตกจ้อย อิหยังเกาะ โอ้ย มันงามหลาย มันอันนี้หลาย จนมันแตกเขิบ เนาะ เออ หูย ซุมหนึ่งยายสอน หุ่น เดี๋ยว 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 พุ่นน่ะ งามๆ จ้ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป มาคิดฮอดเขาเนาะ คิดฮอดเขาแฮง อย่าฟ้าวเด้อ เดี๋ยวไปถ่าย ยายสอนพ้อพี่น้อง ยายสอน ลาวบ่เอาเห็ดเหลือง ลาวอัน อยากได้แต่เห็ดดำว่าซั่น สาวกาฬสินธุ์สิไปเก็บเอาเนาะพี่น้อง ยายสอนบ่เอา สามดอก เห็ดเหลืองของเรา ยายสอนกับพ้อบักหลาย นี่จ้ะ โอ้ยข้อยก็ตกใจ ใส่ถังใหม่แล้วเด้อบาดนี่ ถังนั้นเต็มแล้วจ้ะ งามหลายจนแตก เพิ่นน่ะ เฮ้ย เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะจ้ะ พูนซุมหนึ่ง ผู้สาวกาฬสินธุ์สิมุดกระดูบาดนี่ เดี๋ยวใจเย็นๆ ว้าย นี่พี่น้อง โอ้ย อันนี้อยู่ใต้เหอะไหม เดี๋ยว เก็บจังใดพี่น้องจังสิเห็นนำนี่ นี่เนาะค่ะ พี่ เอาบ่ได้ มันอยู่ใต้เหอะไหม นี่ค่ะ เอาไปปัดขี้ละเงียอยู่บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้ย แตกหมดเลยดอกเห็ด มันอยู่ใต้อุ้ม เจ้ามายกไม้ซอยข่อยนี่นะ ข่อยดอกข่อยเห็ดมุนหมดล่ะ ให้ยายสอนเก็บ มันต้องยกไม้ผู้หนึ่ง โอเค พี่จุ่มหนึ่ง ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน
เป็นหน่วยสี่จุ่ม เอาออกอยู่
พี่น้อง โอ้ย ปานดอกไม้เนาะ ยายสอนเพิ่นน่ะ
ของเพิ่นยังคัก
เดี๋ยว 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 ปานดอกไม้พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ ถ่ายรูปไปลงนะยายสอน
บ่ แต่คนอิจฉาเลย
ไว้
แต่เขาถาม
ก๊อปมาวางสิละเนาะ ไปก๊อปเขาเจ้ามา ยายสอน แต่ไปย่านอย่างภาษาคนถาม ถามก็ตอบแต่ว่า พี่น้อง เอ้ย ยืนใส่ลายอยู่ พี่เห็นปะ ยืนใส่ลาย นี่ อ่ะ เดี๋ยวข่อยเป็นผู้ถ่าย เจ้าเป็นผู้เก็บดีกว่า เดี๋ยว ยายสอนเก็บ ดอกใหญ่งามแต่ยายสอน เพิ่นน่ะ ป๊าด คุณนะ เออ มา นี่แบบนี้
ฝนตกใส่
แม่นมันได้ฝนเนาะ
สุดยอด
ได้ฝนคักคุณนะเออ
คุณนะ นี่ข้างหลังนี่
เดี๋ยว
อันนี้บ่เอาดอก เน่า
บ่ปล่อย อันนั้นทำพันธุ์ซะเฒ่าแล้ว
คุณ
เออ พี่เอา
อันนี้ทำพันธุ์ซะ
ได้เยอะนี่
ได้อยู่บ่
เออได้เยอะมันอันนี้สิ มันอยู่ใต้นี่ก็มีติ แม่น พุ่นอันนึงอยู่ใต้พุ่นยายสอนเอาได้บ่
เอาได้อยู่
เออ
ดอกงามค่ะ
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมี เออ
อู
งามแต่ยายสอ้น เดี๋ยวเด้อ
เอารูปไป
ถ่ายรูปจักรูปแหน่
เนี่ย
ฮะ สิเก็บดอกนี้ให้เพิ่นน่ะอ้วน
โอ้ย
ๆงามแฮง อันนี้
นี่
พุ่นน่ะป้า ไปอีกน้องเบิ่ง หลายแห้ง จ้ะพุ่นน่ะ พี่ซุ่มหนึ่งโอ้ยนี่ดอกหนึ่งเอาก่อนเดี๋ยวมันสิเหยียบ โอ้ยดอกน้อยๆ เออ เก็บเลยเก็บเลย แต่สะอ่อนเนาะ เออ
นี่
เออ พี่ดอกนี้เดี๋ยวค่อยเก็บให้ อึด เก็บเลย
นี่นะ
เออเก็บเลยเก็บเลย พุ่นน่ะ
นี่
ป้านายายสวน
โอ้ย
สะอ่อนคักยังวะ
อ่อนซ่อน คุณน่ะ
เออ
ขา
เดี๋ยว
ใหญ่มาก
ได้เก็บตรงนี้ให้ เออ งามงามเลย รุ่นล่าสุดแล้วเนาะยายสวน
เอาทางไหนก่อนทางนี้ก่อน
เอาทางใดก็ได้อะจับกล้องอยู่เอารถ โอ้ยเดี๋ยวกล้องข่อยหัวเสียบ ปาดอะข่อยสิถ่ายรูป พาเจ้าเก็บกัน
เป็นเชื้อป่ะ นี่ โอ้
งาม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 เออ สีเป็นสีสมบองตองเลยนะ
สีแจ่มมาก
งามแห้ง เออ สดใสมาก สีสดใสมาก เออ ห้อยเหยียบบ่นั่นห้อยข่อยยางบ่กวางห้อยกวาง
บ่ กวางนี่
นั่นเดี๋ยวห้อยกวาง เออ เอา พี่น้อง งาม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 จ้ะ งามเลย เอ้ย นี่จ้ะถุงมือสาวกาฬสินธุ์ขาดท่านได้ใส่ไม้กัน เดี๋ยวลงไปว่ามันเห็นอีกอยู่ ไปเบิ่งก็เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆใหญ่ๆอยู่ในอุ่ม น้องเห็ดเหลืองกลุ่มเดียวป่าเดียวเนาะยายสอน
จ้ะ
เออได้สองถังมานี่เห็ดดำจ้ะป่าเดียวกัน นี่ นี่
นึกว่าสิ
เดี๋ยวให้ยาย เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิเฮ็ดเป็นคลิปใหม่แล้วพี่น้อง ขอลาพี่น้องไปด้วยยายสอนพี่บ่าเนาะจ้ะ <laughs> โอเคหวัดดีจ้ะพี่น้อง